สารจากลุงแมว วิดีโอที่จะได้ดูต่อไปนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นวิดีโอที่เอาไปลงอีกช่องหนึ่งนะ ก็คือช่องที่ชื่อว่าแมวนูนอยากได้ ก็คือจะเป็นช่องที่ทำการรวมของที่แมวนูนอยากได้ แต่หลังจากนอนคิดนอนคิดมาสักพักนะ ก็คิดว่าจะไม่ทำแมวนูนอยากได้แล้วจะไปทำแมวนูนสรุปรีวิวแทนอะไรจะมีการเปลี่ยนใจเปลี่ยนมาขนาดนั้น ก็เลยทำการลบวิดีโอตัวนี้ทิ้งไปนะครับ ซึ่งน่าสงสารเขามาก เพราะว่าเขาอยู่ในโลกได้ประมาณไม่กี่นาทีอาจจะแค่ชั่วโมงเดียวแล้วเขาก็โดนลบ ปรากฏว่าวันนี้ผมมาเปิดคอมพิวเตอร์นะครับ ผมเจอไฟล์ต้นฉบับนะ ที่ยังอยู่แล้วเขายังไม่โดนลบไปแสดงว่าเขาก็มี บุญแล้วกัน ก็เลยขออนุญาตเอามาลงช่องแมวนูนแทนนะ ก็ ดูไม่ดูไม่ว่ากันนะครับ แต่ก็รู้สึกเสียดายน้องวิดีโอตัวนี้อ๋อแล้วก็มีการแอบเนียนโฆษณาช่องใหม่เล็กน้อยด้วยนะ ลุงแมวไปเปิดช่องใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า แมวนูนสรุปรีวิวนะ ก็จะเป็นการสรุปการรีวิวเกี่ยวกับ gadget ต่างๆนะครับ ถ้าใครชอบก็สามารถไปกดติดตามกันได้นะ ก็เดี๋ยวเอา screenshot ไว้ที่หน้าจอนะครับผม ก็เพิ่งมีวิดีโอเดียวอยู่เลย แต่ว่า ถ้าใครอยากจะฟังลุงแมวในมิติอื่นๆนะครับ นอกเหนือไปจากเกมนะ ก็เป็นเรื่องเทคโนโลยีนะครับ ป้ายยารัวๆนะ ชวนกันไปเสียเงินเนี่ย ก็ไปกดติดตามกันได้ โอเค ไปดูวิดีโอ เหมือนกับเป็นสัมผัสแรกนะ ของ DJI Pocket 2 กันดีกว่า จริงๆแล้วนะครับ ผมไม่ได้คิดจะซื้อเจ้าตัว Osmo Pocket 2 ตัวนี้เลยนะ แต่ว่าในขณะที่กำลังค้นข้อมูลนะครับ เพื่อจะซื้อไมโครโฟนให้คุณแฟนจู่ๆรีวิวเจ้าตัว Osmo Pocket 2 ตัวนี้เนี่ย ก็ขึ้นมานะครับของคุณอู Spin9 แล้วผมก็ไปคลิกดูเล่นเนี่ยไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าปรากฏว่าพอดูจบครับ รู้สึกว่าครั่น <laughs> ตัวนะ แล้วก็อยากได้มากๆเลย เสียงที่ท่านผู้ชมกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ ก็มาจากตัว DJI Osmo Pocket 2 นะ เพราะว่าในชุดเนี่ยเขาก็มีตัวไมโครโฟน wireless ตัวนี้แถมให้ด้วยแบบนี้เลยนะครับ และนี่คือฟีเจอร์แรกนะครับ ที่ทำให้ผมสนใจเจ้าตัว Osmo Pocket 2 ตัวนี้ ก็รู้สึกว่าสะดวกมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบทำวิดีโอนะ โดยเฉพาะแนว vlog นะ แนวนั่งคุยกับกล้องนะครับ หรือว่าเอากล้องไปที่ต่างๆคนเดียว ท่านผู้ชมคงจะเห็นนะครับว่ามันไม่ใช่แค่ไมโครโฟนเฉยๆนะ แต่ว่าตรงไมโครโฟนเนี่ยที่ผมกดเนี่ยนะฮะ มันยังมีตัวปุ่มอัดได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นผมสามารถทำงานคนเดียวได้เลยนะครับ ก็คือพูดไปนะ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าอยากจะหยุดพูดแล้วเนี่ยก็กดหยุดได้เลยแบบนี้ ระหว่างที่อัดวิดีโออยู่นะครับ ผมก็พบว่าการใช้ไมโครโฟนจ่อปากแบบนี้เต็มๆเนี่ย มันก็จะมีเสียงหายใจของผมเข้าไปในไมโครโฟนด้วยนะ บกบักบกบักนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวกันลมนะครับ ที่เขาแถมมาให้ด้วย แต่ผมไม่ค่อยชอบ <laughs> มันดูตลกตลกพังๆนะ ก็เลยไม่ได้ใส่สงสัยต้องลองใส่ละ ที่ไมโครโฟนเขาจะมีเหมือนเป็นหลุมลงไปอยู่แล้วนะครับ ก็เอาเดือยที่มันโผล่ออกมาเนี่ยเสียบเข้าไปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวลองมาเสียบกันดูนะ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ใส่หัวชาวพังเข้าไปแล้ว ก็ มันก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้หน่อยนะ น่ารักน่ารักแบบนี้ แต่ว่าไม่รู้ว่าการที่ผมหายใจผมจะลองขยับไปขยับมาหรือว่าพูดใกล้ๆเนี่ยแต่ว่าเห็นเลยว่าพอเราหายใจ หัวชาวพังเนี่ยมันก็จะ มีการขยับไปด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะกันลมได้จริงไหมเดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวลองดูกัน ซึ่งถ้ามันได้นะครับ ครั้งต่อๆไปก็อาจจะต้องเอาไอ้เจ้าตัวเนี้ย หัวชาวพังเนี่ยใส่ไว้ที่ไมโครโฟนตลอดเวลานะครับ มันก็จะดู ฮาๆหน่อย แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องความฮา มันเป็นเรื่อง คุณภาพของเสียงนะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าใช้ได้หรือเปล่า แต่ถ้าใช้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องฝึกในการที่จะถือไมค์แล้วแหละว่าเราจะถือไมค์แบบไหนนะ หรือว่าอย่างที่ว่าก็คืออาจจะใช้ไมค์ลาวาเลียตัวนอกนะครับ เสียบเข้าไปเพิ่มแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ฟีเจอร์ตัวที่2นะครับ ก็คือเขายังให้เลนส์ที่มีขนาดกว้างมาให้ด้วย เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะ ก็คือในตัวเคสนะครับ มันจะมีที่เก็บเลนส์นะ เปิดไฟนิดหน่อยนะครับ จะได้สว่างไม่รู้เห็นไหมนะ ในเนี้ยจริงๆเนี่ยมันจะมีเลนส์อยู่นะครับ น่าจะเห็นละ เลนส์ตัวนี้นะครับ ก็จริงๆก็สามารถพกพากับเราไปได้ทุกที่นะ เพราะว่ามันอยู่ในเคสเลยนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะเอาเลนส์เนี่ยใส่เข้าไปได้ เดี๋ยวเรามาใส่กันดูนะ ในความเป็นจริงนะครับ ควรจะเอาเลนส์ใส่ตอนที่ปิดเครื่องนะ ไม่ควรจะแบบว่าถ่ายไปแล้วก็เอาเลนส์ใส่แบบนี้นะ แต่ว่าก็อยากให้เห็นนะครับ ว่าเป็นยังไงผมจะใส่ให้ดูเลยนะ ก็มันเป็นแม่เหล็กนะครับ จริงๆเนี่ยมันสามารถที่จะเอาครอบไปที่หน้าเลนส์แบบนี้ได้เลย ป๊าบเข้าให้ นี่ เลนส์ก็จะมีความกว้างขึ้นอีกนะครับ ก็ทำให้เราสามารถเก็บพื้นที่รอบๆได้นะ แล้วก็ทำให้ลุงแมวอ้วนกว่าเดิม ซึ่งแน่นอนว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยก็สามารถถอดออกได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็แค่ดึงออก จริงๆก็ต้องปิดเครื่องก่อนนะ ถึงจะดึงออกเพื่อความปลอดภัยนะ แต่ว่า เพื่อให้เห็นความแตกต่างทันที เดี๋ยวลุงแมวจะดึงให้ดูนะครับ เยอะ แค่เพียงเท่านี้นะครับ ที่หน้าจอเนี่ยเขาก็บอกว่า wide angle lens remove นะครับ ก็คือถูกเอาออกไปแล้วนะ ก็จริงๆ ถ้าสำหรับ vlog ธรรมดาหน้าตาประมาณนี้เนี่ยก็น่าจะพอแล้ว แต่ว่าบางทีถ้าเราไปที่บางที่ที่อยากจะให้มันกว้างขึ้นนะครับ ไปในที่กว้างๆเนี่ย เจ้าตัวเลนส์ตัวนี้ก็โอเคนะ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่2นะครับ ที่ทำให้ผมสนใจเจ้าตัว DJI Osmo Pocket 2 ตัวนี้ ฟีเจอร์ที่ 3 ที่รู้สึกสนใจนะครับ ก็คือการที่มันเป็นกล้องนะ แล้วก็เป็น gimbal ไปในตัว ก็คือมีตัวกันสั่นในตัวนะครับผม แล้วก็มีขนาดเล็ก คือจริงๆแล้วตัวผมเองเนี่ยก็มีไม้กันสั่นอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยOsmo Mobile 2 นะ ผมใช้กับตัว Galaxy Note 10 Plus นะครับ ก็ใช้มานานแล้วเหมือนกัน แต่ว่าปัญหาของมันนะครับ ก็คือว่ามันเป็น ไม้กันสั่นที่มีน้ำหนักเยอะมากๆเลยนะ แล้วพอประกอบมือถือเข้าไปเนี่ยโอ้โหก็กล้ามขึ้นได้เลยนะครับ แล้วก็นอกเหนือไปจากการกล้ามขึ้นนะครับ ถ้าคุณถือไปนอกสถานที่เนี่ย คนก็จะมองเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็การขนย้ายก็ไม่สะดวกเอาซะเลยนะ อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็คือ Sony ZV-1 หรือ CV1 นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ให้ภาพที่สวยมากๆเลยนะฮะ แต่ว่ามันไม่มี กันสั่นแบบจริงจังนะ มันก็จะมีแค่ steady shot นะครับ เป็นกันสั่นที่อยู่ในเครื่อง ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่สามารถทำงานได้แบบไม้กันสั่นจริงๆนะครับ ถ้าอยากจะได้ภาพแบบที่มีไม้กันสั่นเนี่ย แน่นอนว่าก็ต้องซื้อตัวไม้กันสั่นใส่เข้าไปเพิ่มนะ ก็จะหนัก ตัวนี้เนี่ยจริงๆขนาดมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าเวลาถือไปในพื้นที่ชุมชน <laughs> หรือไปในห้างเนี่ย ผมว่าคนก็มองอยู่ดีนะครับ คนมองเยอะๆนะครับ ก็เขินนะ แต่ว่าพอมาเป็นเจ้า Osmo Pocket 2 เนี่ย ก็รู้สึกว่าโอ้ขนาดเล็กขนาดนี้นะครับ แล้วมันเบาด้วย เราสามารถที่จะพกพานะครับ ไปในทุกที่ได้จริงๆนะ คือเวลาออกไปข้างนอกหรือแม้แต่การทำงานในบ้านเนี่ย ก็สามารถหยิบไปได้เลยนะครับ ไม่รู้สึกว่าเป็นภาระอะไรใด ๆ เลย ซึ่งแน่นอนนะครับ หลายท่านก็จะถามว่า อ้าว จริงๆ แล้วเราทุกคนก็มีโทรศัพท์มือถืออยู่แล้ว ทำไมจะต้องซื้อ แต่ก็คำตอบก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันไม่มีการกันสั่นนะ หรือว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์แบบการ tracking นะครับ การหมุนกล้อง เช่นนี้นะครับ ถ้าผมอยากจะ ล็อกหน้าผมนะครับ ผมก็สามารถเคลื่อนกล้องได้เลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือว่ากล้องอื่นๆปกติเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้นะ มันก็ต้องมี gimbal มาให้ในตัว แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นลูกผสมเนาะ ก็คือมีทั้งตัว gimbal แล้วก็ตัวกล้อง ก็รู้สึกว่าสะดวกสบายมากมาย แล้วมันยังมีเอฟเฟกต์อีกเยอะมากๆนะครับ อันนี้ก็แน่นอนนะครับว่ารวมไปถึงเนี่ยการควบคุมนะ เราสามารถที่จะ เคลื่อนกล้องนะครับ ไปได้เลย เพราะว่าตัวชุด kit ที่เราทำการซื้อเพิ่มเนี่ยมันครบทุกอย่างเลยนะครับ มีทั้งตัวควบคุมนะ แล้วก็ที่เด็ดมากก็คือว่ามีตัวคล้ายๆเป็น tripod เล็กๆนะครับ เป็นขาตั้งเล็กๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถถือเจ้าตัว Osmo Pocket 2 ไปที่ไหนก็ได้ เพื่อทำการวางนะครับ แล้วก็ถ่ายไปกินกาแฟนะ ก็สามารถเอาวางที่โต๊ะกาแฟเลย แล้วก็ทำการเปิดแล้วก็พูดแบบนี้ได้เลย หรือว่าถ้าอยากจะเก็บรอบๆนะ เราก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายนะครับ เพราะว่ามีขนาดเล็กมาก เพราะฉะนั้นฟีเจอร์ที่3เนี่ยก็คือขนาดที่เล็กแล้วก็น้ำหนักที่เบาทำให้โอกาสในการที่เราจะผลิตคอนเทนต์นะครับ แล้วก็เขาคิดมาให้ครบเลยนะครับ การเก็บพร้อมเคสนะ แล้วก็การที่เราสามารถเอาตัวไมโครโฟน ตัวเลนส์นะ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ต่างๆ ใส่เข้าไปคล้ายๆกับเป็นชุดชุดเดียวนะครับ ถือด้วยมือมือเดียวแล้วก็จบสามารถไปทำงานได้เลย โอ้อันนี้เด็ดมากๆเลย อันนี้ก็เป็น 3 ฟีเจอร์หลักๆนะครับ ที่ทำให้ผมสนใจเจ้าตัว Osmo Pocket 2 ก็ซื้อมาเพื่อทำ vlog แบบเนี้ยนะ หรือว่าทำวิดีโอที่เอาไว้คุยกับท่านผู้ชมนะฮะ อยากได้วิดีโออารมณ์แบบว่าไม่ต้องตั้งกล้องเยอะมากมายนะครับ ก็คือหยิบมาปุ๊บ เอามาวางนะฮะ แล้วก็สามารถพูดคุยกับท่านผู้ชมได้เลย มันเหมือนกับตอบสนองความต้องการอยากจะถ่ายวิดีโออย่างรวดเร็ว ก็เลยทำเรื่องไปนะครับ แล้วก็คุณแฟนก็ตอนแรกก็มีลังเลนิดหน่อย แต่ว่าในที่สุดคุณแฟนก็อนุมัตินะครับ ก็ขอขอบคุณคุณแฟนมาณที่นี้ด้วย ราคาทั้งหมดนะครับ 16,990 บาทนะ ผมเชียร์นะครับว่าถ้าใครคิดจะซื้อนะ แล้วก็ อยากจะได้แบบประสบการณ์เต็มรูปแบบนะครับ ก็น่าจะซื้อเจ้าตัวชุด kit ไปเลยนะครับ ก็คือ DJI Osmo Pocket 2 Creator Combo แบบนี้น่าจะดีกว่านะ เพราะว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ย โอ้ มันได้มาเยอะเหมือนกันนะครับ มันได้ตัว tripod นะ ขาตั้งนะครับผม มันได้ตัวไมโครโฟนตัวนี้ ซึ่งไมโครโฟนตัวนี้เนี่ย จริงๆเนี่ยมันสามารถเสียบกับตัวไมโครโฟนลาบาเลียได้ด้วยนะ มันมีรูเสียบตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้เสียงดีขึ้น ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณแคร์เรื่องเสียงนะ สามารถอัปเกรดเสียงได้อีกนะครับผม แล้วก็มันยังได้ตัวก้านนะ ก้านที่จะต่อให้ตัวเจ้า Osmo Pocket 2 เนี่ย มันยาวขึ้นนะครับ ก็จับสะดวกมือมากขึ้น แล้วข้างในตัว มันมีตัว Wi-Fi built-in ด้วยนะครับ ก็ทำให้สามารถส่งสัญญาณภาพของเราทั้งหมดเนี่ยไปที่โทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะ ก็ทำให้โอนย้ายไฟล์สะดวกขึ้น ไม่ต้องเสียบกันไปเสียบกันมา แล้วก็แน่นอนว่ายังมีตัวก้าน control นะครับ ที่ใช้อยู่นะ ก็คือสามารถ pan กล้องไปมาซ้ายขวาได้ ก็สะดวกมากๆนะครับ คือผมคิดว่าสำหรับการถ่าย vlog ส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะครอบคลุมนะฮะการทำงานส่วนใหญ่แล้ว แต่ว่าณจุดนี้นะครับก็ยังเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นนะก็เพิ่งซื้อมานะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะก็ยังไม่ได้เอาไปลองถ่ายที่ไหนนะครับ แต่ว่าก็เอามาแชร์ความรู้สึกกันก่อน <laughs> ซื้อมาสดๆใหม่ๆนะว่าเหตุผลทำไมถึงซื้อนะ เหตุผลทำไมถึงอยากได้นะครับ ก็เอามาป้ายยากันก่อนรัวๆ แล้วก็หลังจากนี้นะครับ ก็คงใช้เจ้าตัวกล้อง Osmo นี่แหละในการถ่ายนะ การ vlog หรือว่าการไปที่ต่างๆ ก็ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตรีวิวอีกทีนะ อันนี้เนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นสัมผัสแรกนะ ซึ่งสัมผัสแรกสำหรับผมเนี่ยก็รู้สึกว่า happy มากมายนะครับ แต่ว่ามันเป็นกล้องนะ ของนี้มันต้องไปลองใช้ก่อนนานๆนะครับ ถ่ายแล้วเป็นยังไงรู้สึกกับมันยังไงบ้าง ช่องนี้เป็นช่องใหม่ของลุงแมวนะที่ อาจจะไม่ได้พูดเรื่องเกมนะ เพราะว่าช่องแมวนูนเนี่ยก็จะเน้นเรื่องเกมใช่ไหมครับ แต่ว่าช่องแมวนูนอยากได้เนี่ยก็คงเน้นเรื่อง gadget นะ เรื่องของที่ลุงแมวอยากได้ ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อให้ลุงแมวได้ป้ายยารัวๆเลย ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ